เหลือไว้ให้หน่อยนึงดิ
ชิม
แล้วตัวเองอ่ะเขาก็หน้าอกเขาก็เจ็บตัวเองไม่ไปชงกินเองเอ้า
เหลือไว้ให้หน่อยนึง
กินเองไม่ให้หมดเลยทุกอย่างเลยไป
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจนมีแผนดีๆมาอีกแล้วทุกคนเพราะว่าช่วงนี้พี่นาเนี่ยหลังผ่าตัดมาก็คือยังช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้เพราะว่ายังมีแผลผ่าตัดอยู่เจนก็ต้องเป็นคนที่ดูแลทุกอย่างซึ่งวันนี้เจนก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะแกล้งคนป่วยยังไงดีนะซึ่งมันมีอยู่แล้วเดี๋ยววันนี้นะเจนจะแย่งของกินทุกอย่างที่พี่นาจะกินแย่งของกินทุกอย่างที่พี่นาจะกินให้ทุกคนมาดูเลยนะว่าพี่นาเนี่ยขนาดป่วยเนี่ยยังมีแรงจะบ่นอยู่ไหมมาดูเรียกพี่นาดีกว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะปะค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้พี่นาไปเข้าห้องน้ำอยู่เจนอะออกไปซื้อข้าวมาให้เขาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มดีกว่าโอเคค่ะเดี๋ยวรอพี่นามา น่ากินมากพี่ข้าวได้แล้วเด้อข้าวมาแล้ว
มาแล้ว อุ้ยน่ากินน่ะอ่ะแล้วเจไม่กินเหรอ
หนูกินไปแล้วไงร้านเดิมเขาเพิ่งมาส่งเมื่อกี้กินข้าวเสร็จจะได้กินยา
นี่วางไว้
อร่อยไหม กินเยอะๆอันนี้สั่งไข่แดงสุกด้วยนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กินเร็วๆดีจะได้ออกไปข้างนอกด้วย
โอ้โหจะเร็วได้ยังไงล่ะหมอไม่ให้ขยับขยื่นอะไรเยอะมาก
พี่กินช้าหมายถึงว่าให้พี่รีบกินเพราะว่าเราจะได้รีบไปเดี๋ยวฝนมันจะตกแล้วไงเดี๋ยวร้านมันจะปิด
ก็ไปพรุ่งนี้ก็ได้แล้ว ฝนตกอ่ะ
ไม่ไปวันนี้แหละ
หิวเหรอไหนบอกไม่หิวอ่ะแล้วเมื่อกี้พูดกับตัวเองว่าหนูสั่งไข่มาให้ด้วยไข่แดงสุกสรุปคือไข่แดงสุกนี่ของเจนชอบไม่ใช่พี่ชอบแล้วมั้ง
พี่กินหา ไม่ต้องกินแล้วไปกินยา
โหเจนหิวอ่ะเหมือนเจนแบบไปผ่าตัดมาแล้วเจนเพิ่งฟื้นนะหลับไป7 วันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพิ่งฟื้นแล้วหิวมากอ่ะสรุปคือพี่ต้องหากินเองใช่ไหม
ไปกินยาไป
ต่อไปก็รู้จักวางแผนเนาะว่าตัวเองหิวก็อยากจะกินด้วยก็ซื้อมาคนละกล่อง ไม่ใช่มาแย่งแบบนี้นี่ถ้าลุกทำผัดกับทำกับข้าวเองได้นี่ไม่ง้อแล้วนะ
ไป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  ไม่ต้องไปพอแล้วเดี๋ยวอ้วน
อุ้ยโทรสั่งไลน์แมนก็ได้มะอุ้ยแค่นี้ก็ต้องมาแย่งเลยนี่จะสั่งเองกินเองกินให้อิ่มเลยนะ
ทุกคนไม่พอปั่นอีกไปค่ะทุกคนไม่รู้พี่นาไปไหนแล้วเดี๋ยวรอพี่นามา เอาอะไรมากินอีกอะโอ้เบลเนาะ นมชมพู อันนั้นอะไร
ไม่ต้องมายุ่ง
อันนั้นคืออะไร
ชีสบอล
ชีสบอลเนาะ
ไปเลยกินข้าวอิ่มแล้วมั้งตัวเองอะ บอกซื้อมาให้เขาข้าวเขาก็กินของเขาจนหมดหิวก็ไม่สั่งเอง
หนูกิน ก็หนูกินอิ่มแล้วอะเห็นพี่ชวนกินหนูก็กินดิอุ้ยเรื่องนี้เหรอ
โอ้ย เขาอยากดูของเขาอะไรก็จะแย่งของเขาไปหมด
แย่งอะไรนี่ หนูบอกว่าหนังเนี่ยเรื่องเนี้ยหนังใหม่มันมีมาภาค2เปิดดูยัง
เอาน้ำเขา
ก็หนูชิมเฉย
ชิมอะไรต้องครึ่งแก้ว เหลือไว้ให้หน่อยนึงดิ
ชิม
แล้วตัวเองอ่ะเขาก็หน้าอกเขาก็เจ็บตัวเองไม่ไปชงกินเองเอ้า
เหลือไว้ให้หน่อยนึง
กินเองไม่ให้หมดเลยทุกอย่างเลยไป
อันนั้นอ่ะกินเลยไม่แย่งหรอกไม่แย่ง
น้ำเขาหมดเลยเนี่ยเขาจะกินน้ำอะไรนะทีเนี้ยข้าวก็ยังไม่ได้กินเลย
โอ้โห
โอ้
มีชีสด้วยเหรอ
เอามาเจนโอ้ย เจนไม่ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะรู้ว่าไม่มีแรงแย่งอ่ะเฉพาะร่างกายตอนนี้ก็เหมือนคนพิการทำอะไรก็ไม่ได้ 100% แล้วฉันจะมาแย่งกินอีกกินไปเลยนะกินแล้ว
มาแล้วกินก่อนนะกินก่อน
เอาอย่ามาโดนแผลเนี่ย
กินก่อนนั่งกินให้กินให้กิน
ไม่กิน
กินน้ำเดี๋ยวไปชงให้ใหม่
เป็นโรคมั้ง ชอบแย่งคนอื่น
<laughs> ก็เดี๋ยวไปชงให้ใหม่พี่เป็นอะไรของพี่
อยู่นี่แหละอะไรก็ไม่ได้กินสักอย่างเลยวันนี้เอาไปกินเองเลยเลียขนาดนั้นก็จะบ้า
มากินมันกินได้
ไม่รู้แปรงฟันหรือยังแต่งหน้าน่ะ
อาบน้ำไปโอ้โหหนูอาบน้ำแล้ว
ไม่ต้องเดินตามมาแล้วจะไปทำกินข้างนอกเองโมโหหิวว่าเคยโดนหรือเปล่าโมโหหิวว่ารู้จักปะ
ชอบโกรธ อ่ะไปไปไปเดี๋ยวออกไปทำให้ใหม่เดี๋ยวหนูไปทำให้ใหม่
ต้องมายุ่งเลยออกมาเดี๋ยวก็แย่งอีกน้ำก็ยังแย่งของเขาจนหมด
โอเคค่ะทุกคนสรุปพี่นาโกรธแล้วโกรธจริงจังด้วยสรุปไม่ได้กินอะไรสักอย่างเลยทุกอย่างไม่ได้กินปั่นประสาทนางอะมีความสุขอะ โอเคค่ะทุกคนไว้ไปแค่นี้นะคะก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง WICHU Channel ด้วยแล้วกันนะคะบ๊ายบาย